อาหารกระรอกจากแบรนด์ Petheng เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพและโภชนาการที่เหมาะสมกับกระรอกทุกสายพันธุ์ โดยมี 6 รสชาติได้แก่ถั่ว มิกซ์เบอร์รี่ แมลง ผลไม้รวม ซีฟู้ด รวมไปถึงขนมขัดฟัน ซึ่งให้สารอาหารครบถ้วนทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน และแร่ธาตุนานาชนิด เช่นวิตามินซี B3 B1 B2 A โอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 นอกจากช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตแล้ว ยังช่วยพัฒนากระดูกและฟันเสริมภูมิคุ้มกันและลดความเครียดค่ะ หากคุณกำลังตามหาขนมแสนอร่อยที่อุดมไปด้วยประโยชน์และดีต่อสุขภาพของกระรอก เราขอแนะนำขนม Crispy Stick จาก Versele Laga ที่มีลักษณะเป็นแท่งยาวแขวนติดกรงได้ง่าย เต็มเปี่ยมไปด้วยวัตถุดิบและสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะผักผลไม้ สมุนไพรหรือธัญพืชนานาชนิด ซึ่งสามารถเสริมทักษะการแทะและช่วยเหลาฟันไม่ให้ยาวเกินไป มาพร้อมกระรอกแทะเพลินถึง 4 รสชาติได้แก่รสแครอทพาสเล่ รสผลไม้และสมุนไพร รสผักรวมและรสผลไม้รวมที่ล้วนแต่โรยด้วยเกล็ดความอร่อยสูตรเฉพาะของแบรนด์ค่ะ ถึงแม้ว่าอาหารไข่จากแบรนด์ Deli Nature จะผลิตมาเพื่อให้นกทานเป็นหลักแต่ยังมีความอเนกประสงค์ที่จะช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโต บำรุงร่างกายและบำรุงขนสวยเงางามให้กับสัตว์ฟันแทะหลายชนิด รวมถึงกระรอกซึ่งจะได้รับสารอาหารจากโปรตีนเน้นๆพร้อมทั้งได้รับแคลเซียม ฟอสฟอรัส ไลซีน และเมไทโอนีน ทั้งยังเพิ่มความหอมอร่อยน่าทานด้วยน้ำผึ้ง ทำให้เจ้ากระรอกน้อยทานเพลินไม่ว่าจะโรยบนผักผลไม้หรืออาหารเม็ดก็ล้วนมีประโยชน์และเพิ่มโภชนาการได้อย่างครบถ้วนค่ะ แมลงถือเป็นแหล่งอาหารจากธรรมชาติที่ดีที่สุดของกระรอก ซึ่งทางยี่ห้อ Khunnoo Hamster มาพร้อมให้เลือกชนิดของแมลงถึง 5 ชนิดได้แก่จิ้งหรีดอบแห้ง สดิ้ง ดักแด้ หนอนและด้วงสาคูที่ผ่านการคัดสรรคุณภาพมาอย่างดี พร้อมทั้งผ่ากรรมวิธีอบแห้งที่สำคัญไม่มีสารปรุงรสใดๆทำให้กระรอกได้รับโปรตีนและไขมันเน้นๆนอกจากนี้ตัวบรรจุภัณฑ์ยังมีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะถุงซิปล็อกหรือกระป๋อง ซึ่งล้วนแต่เปิดใช้งานและเก็บรักษาง่าย เพราะช่วยป้องกันแสงและความชื้นค่ะ มาเสริมอาหารตามสัญชาตญาณของกระรอก ด้วยอาหารจากแบรนด์โจลี่เพชรสิคะมาพร้อมกรรมวิธีอบแห้งที่ได้มาตรฐานและไร้ความชื้นตกค้าง โดยมีให้คุณเลือก2รสชาติไม่ว่าจะหนอนนกเน้นๆ หรือหนอนนกที่มีส่วนผสมของกุ้งแห้ง นอกจากจะได้โปรตีนและไขมันอย่างเต็มที่แล้ว ยังเสริมสุขภาพช่องปากและกระดูกให้แข็งแรง พร้อมพัฒนาโครงสร้างที่ดีนอกจากนี้ยังบรรจุมาในถุงซิปล็อกอย่างดี ทำให้สามารถป้องกันแสงและความชื้น แถมยังเก็บรักษาได้นานถึง 18 เดือนค่ะ อาหารกระรอกจากแบรนด์ Versele Laga อุดมด้วยธัญพืชหลากหลายชนิดไม่ว่าจะซีเรียล เมล็ดทานตะวัน เมล็ดองุ่น ถั่วรวมไปถึงมีส่วนผสมของผักผลไม้และแมลงทำให้กระรอกได้รับสารอาหารครบถ้วน โดยมีโปรตีน 18% ไขมัน 15% เส้นใย 9.5% วิตามินและแร่ธาตุนานาชนิด อีกทั้งยังมีฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและหมดกังวลเรื่องอาหารไม่ย่อย มาพร้อมเทคโนโลยี extrusion ทำให้เม็ดอาหารขึ้นรูปสวยช่วยขัดฟันของกระรอกได้เป็นอย่างดีค่ะ ขนมสำหรับสัตว์ฟันแท้ยี่ห้อนี้มีให้คุณเลือกสรรหลากหลายรูปร่างตามความชื่นชอบของกระรอก ได้แก่แอปเปิ้ล ไผ่หวาน เค้ก อุ้งเท้า ข้าวโพด อมยิ้ม แครอทหัวโต และขนมอัดแท่งนอกจากกระรอกสามารถทานได้อย่างปลอดภัย เพราะผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ ไร้สารเคมี ไม่มีส่วนผสมของสารเคลือบพร้อมผ่านการอบฆ่าเชื้อแล้วยังสามารถใช้เป็นของเล่นลับฟันได้อีกด้วย ทำให้หมดปัญหาฟันยาวและลดปัญหาการแทะกรง อีกทั้งขนมยี่ห้อนี้ยังมีราคาสุดแสนจะสบายกระเป๋าค่ะ แม้ว่าแบรนด์พาราดิเซเป้จะเป็นอาหารสำหรับ sugar glider แต่ยังมีโภชนาการที่เหมาะสมสำหรับกระรอก มาพร้อมให้คุณเลือกสรรถึง 6 สูตรได้แก่ Sugar Glider Milk อาหารเสริมทดแทนนมแม่และบำรุงช่วงตั้งท้อง High Protein ที่เน้นโปรตีนสูง Nectar and Amp Honey ที่ช่วยเพิ่มความอร่อยและเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย สูตรพรีเมียม SPW ที่พัฒนาจากสูตรดั้งเดิมรวมถึงสูตร Easy Sugar Glider Milk ที่แบ่งออกเป็นบำรุงร่างกายกระรอกอายุมากกว่า 4 เดือนและเสริมสร้างการเจริญเติบโตในอายุต่ำกว่า 4 เดือนค่ะ มาเพิ่มความอร่อยระหว่างวันให้กับกระรอกด้วยขนมจากแบรนด์ Exotic Nutrition กันค่ะ ซึ่งคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดีจากธรรมชาติ ทำให้กระรอกสนุกเพลิดเพลินควบคู่ไปกับการได้รับสารอาหาร ซึ่งมีให้คุณเลือก 2 สูตรได้แก่ Tropical Island Blender ที่อัดแน่นไปด้วยมะละกอคละสีเพื่อดึงดูดความอยากอาหารส่วน Fruit Medley อุดมไปด้วยผลไม้นานาชนิดเช่นมะม่วง มะพร้าว มะละกอ สับปะรดและลูกเกด อย่างไรก็ตามควรให้ขนมในปริมาณที่พอเหมาะและไม่ควรให้ทดแทนอาหารหลักค่ะ Squirrel Formula เป็นนมที่คิดค้นมาเพื่อกระรอกโดยเฉพาะ ซึ่งนำเข้าจากออสเตรเลียอัดแน่นไปด้วยสารอาหารจากโปรตีน 24% ไขมัน 30% คาร์โบไฮเดรต 36% วิตามินและแร่ธาตุเช่นแคลเซียม สังกะสี ไบโอติน วิตามิน A B C D และ K ที่สำคัญมีส่วนผสมของทอรีนที่มีส่วนช่วยในเรื่องการมองเห็นและบำรุงหัวใจให้แข็งแรง พร้อมทั้งบำรุงขนและผิวหนังให้สวยงามด้วยโอเมก้า 3 และ 6 นอกจากจะสามารถบำรุงกระรอกแรกเกิดจนถึงโตเต็มวัยแล้ว ยังสามารถเสริมโภชนาการให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กอีกด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด